ไม่รู้ว่ามาจากดาวดวงไหน
อรุณสวัสดิ์
ยิ่งห้ามก็ยิ่งทำยิ่งดูยิ่งชอบใจ
จ้า
ไม่รู้หรือไงว่าฉันเกลียดเธอ
หน้าเรา สวยขึ้นทุกวันเลยนะ คุณจอร์จล่ะจ๊ะ นู่นค่ะ จอร์จจ๋า morning
Morning ครับ
morning morning
<laughs>
จอร์จ ทำไมทำตัวแบบเนี้ย ไปทานอะไรกันดีกว่านะคะ
โอเคครับ
เอาไข่ลวกคุณจอร์จด้วย ค่ะ ที่รักอ่ะอย่าทำตัวห่างเหินอีกนะ เมื่อคืนนะหายไปไหนอ่ะลุกไปฉี่เหรอทำไมไม่เห็นเลยอ่ะ
ผมผมตื่นเช้าครับเจ๊
นั่งก่อนนั่งก่อนค่ะที่รัก นี่ตอนหลังอ่ะ อย่าทำตัวห่างเหินอย่างนี้อีกนะตอนนี้เราเป็นคนกันเองแล้วนะรู้เปล่า
ครับ
อ่ะทานแล้วทานคนดีจะได้มีแรง อ่ะแล้วเพื่อนจอล่ะเคนอ่ะ ยังไม่ตื่นอีกเหรอ
ครับ
ตายแล้วน่าเกลียดจังเลยอ่ะตื่นที่หลังเจ้าของบ้านทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรเลยวันหลังบอกเขาด้วยนะจ๊ะจอร์จนะ
ครับผมว่าเจ๊ว่าเคนดีกว่าครับ
อืม
นั่นไงครับมาแล้วครับ เคน เคนตื่นแล้วครับ
อ่ะลงมาสิ จะยืนเป็นเทวรูปทำไมอ่ะ
โอ้โหเคน โอ้โห เป็นอะไรไหม ไหม
บ้าจังเลย เห็นบันไดบ้านฉันเป็นสไลเดอร์เหรอ
โอ้โห
อ้าว อ้าวเข้าไป
เคนเป็นเป็นเป็นโยคีครับ
ฮะ
เคนเล่นโยคะครับ
อ้าว อิมเมอร์ลูก
ค่ะ
อืม นมแก้วเดียวจะไปพออะไรอ่ะ
ไม่ค่อยหิวอะค่ะแม่ เดี๋ยวค่อยไปหาอะไรกินที่ตลาดดีกว่า
อืมแล้วเมื่อคืนไปไหนมา
ไป งานวันเกิดเพื่อนค่ะ
เพื่อนที่ไหนอีกอะแหมขยันเกิดกันซะจริงค่ะ
เพื่อนเก่าที่มหาลัยอะค่ะแม่
พี่เมย์ใช่ไหมพี่เดือน
อืม พอดีเมย์กลับมาจากอเมริกาค่ะ
เหรอ แล้วซื้อของขวัญไปให้เขาว่าแพงเปล่า
เดือนเอาไอ้เนี่ยค่ะกล้วยตากที่แม่ให้แดงทำอะเอาไปใส่ถุงแล้วก็ผูกโบเรียบร้อยเลยค่ะแม่
อืมดีมากเลยลูกรู้ไหมกล้วยตากแช่น้ำผึ้งเนี่ยนะมันมีคุณค่าต่อสุขภาพร่างกายมากเลยและแถมเรายังทำเองกับมืออีกต่างหาก
งานคงสนุกละสิ ถึงกลับสะดึกเชียว
ก็ค่ะ มันก็ทำให้เราได้เห็นท่าแท้ของคนบางคนนะคะพ่อ
หืม นี่มันคงจะเชิดนะว่ามันกลับจากเมืองนอกเนี่ยอุ้ยเสียดายกล้วยตากไม่น่าเอาไปให้มันกินเลยนะคุณว่าไหม อืมเสียดายเอาไปกี่ลูกก็ไม่รู้น่ะ
ไม่ต้อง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  เก็บแรงเอาไว้ รักษาสุขภาพเพราะว่าจะได้ช่วยแบบเมื่อคืนนี้อีก
มากๆก็ไม่ไหวนะจอร์จถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงหน่อยนะแต่ถ้าเกิดเลี่ยงไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
โอ้ยเคนนี่ชอบหรือเปล่าเนี่ย ฮะ ทำอะไรก็อย่าให้เสียชื่อนะ
โอ้โห ไม่มีทางอยู่แล้วจอร์จ
พี่จอจ๋า ขอน้ำส้มปั่นแก้วหนึ่งพี่จอทำให้จอยเองเลยนะ
แค่ปั่นไม่จอย
ศึกชิงนายอีกแล้วครับ
ไม่เห็นจะน่าแย่งกันตรงไหนเลยนะ
เอ่อทุกคนจ๋าฟังเจ๊หน่อยนะจ๊ะเจ๊มีเรื่องจะประกาศให้ทุกคนรู้จ้ะ โดยเฉพาะสาวเล็กสาวน้อยที่จะมาอ่อยเหยื่อทั้งหลายอ่ะช่วยฟังด่วนเลยนะจ๊ะ
เจ๊แกจะทำอะไรของแกเนี่ย
คือ <laughs> จอร์จ จอร์จกับ เจ๊จะเริ่มต้นพูดยังไงดีอะจ๊ะจอร์จ
ไม่ต้องพูดครับ
นี่เจ๊
คือ
พี่ลีพี่ไลอยู่นั่นแหละมีอะไรก็รีบๆพูดเลย
เรื่องของแกเหรอ
โอ๊ยไม่กินแล้ว
เริ่มต้นยังไงดีอะเขินใช่ไหม อ่ะเจ๊พูดเองคือเจ๊กับจอร์จเนี่ยรักกันค่ะทุกคน <laughs> ได้ยินกันแล้วใช่ไหมคะรู้กันทั่วหน้าแล้วนะ
ไม่จริงอะ คิดเองเออเองคนเดียวใช่ไหม
จะยุ่งอะไรกับเขาด้วยฮะ เรื่องของฉันกับจอร์จเนี่ยเมื่อคืนนี้ถ้าฉันคิดเองเออเองอะคงปรบมือข้างเดียวไม่ดังหรอกนะไม่ใช่ถามจอร์จดูสิจริงไหมจ๊ะจอร์จจ๋า จอร์จของเจ๊
หน้าด้าน
อีจอยมากไปแล้วนะมึงรู้ได้ไง
<laughs>
อุ้ยจะเหลือเหรอ คนเขาทั้งได้ยินกันทั้งตลาด เจ๊จะไปปากเปล่าเปล่าเปล่าขนาดนั้น
โอ้ย ยายเข้าไปอยู่กันอย่างนั้นอะโลกยาก
อุ้ยจริงค่ะ
แล้วคุณเดือนเขารู้เรื่องไหม
รู้สิคะก็คุณเดือนมาที่ตลาดพอดีค่ะ
เหรอ แล้วเขาว่าไงบ้างอ่ะ
อุ้ยแต่ก็ไม่เห็นว่าเลยนะคะแต่เห็นงุนงิดงุนงิดแล้วก็เดินออกไปเลยอะค่ะ อุ้ยแต่วันนี้นะคะอุ้ยสาวๆชอบกันทั้งตลาดเลยค่ะอุ้ยหัวใจสลาย
ลีนะที่เจ๊ลำพาเนี่ยไม่ไล่เอาป้ายแขวนคอจองไว้ด้วยอ่ะ
โอ้ยไม่ต้องไปจองก็ไม่หายไปไหนหรอกตกถังข้าวสารถังใหญ่ซะขนาดนั้น
ว่าชอบแน่ หัวใจสลายด้วยไหม
อ้าว เดือนหายไปไหนมาลูกลืมไปเปล่าบ่ายนี้ต้องไปเอาเสื้อให้แม่ฮะ
ก็เดี๋ยวไปเอาให้ตอนบ่ายไงคะ
แล้วเป็นไรเปล่าเนี่ยหน้าตาบอกบุญไม่รับเลย
ร้อน
คุณ นี่ คุณได้อ่านจดหมายที่เขตเขาส่งมาให้ยัง
ยังทำไมเหรอมีอะไร
ตลาดของเราเนี่ยได้รับคัดเลือกให้ใช้เป็นสถานที่ถ่ายทำสารคดีของเมืองนอก
จริงอะ
จริงนี่คุณอ่านดูสิ
เป็นตลาดต้นแบบการอนุรักษ์
ใช่ อันนี้นะ ต้องขอบคุณความคิดของนายจอร์จเลยใช่ไหม
อุ้ยจะต้องไปขอบอกขอบใจอะไรมันทำไมแล้วก็ถ้าฉันไม่อนุมัติสักอย่างเนี่ยจะทำกันได้ไหมล่ะ
ไม่ได้อะจ้ะ
เออเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปขอบอกขอบใจอะไรมันหรอก ตายฉันอยากให้คุณนายส้มเน่านะมันรู้ข่าวนี้ไวๆจังเลยอะ นางแดงเอ้ยนางแดงนางแดงไปส่งแฟกซ์หน่อยแล้วๆ คุณดีกว่าคุณเอาไปให้นางแดงไปส่งแฟกซ์ให้หน่อยเดี๋ยวนี้เลยนะ
ได้จ้ะ
ไปลูกไปเดี๋ยวไปเอาเสื้อแล้วก็เอาเลยไปตลาดด้วยกัน
เราเคยทำบาปอะไร ไว้ ทำไมทำไมต้องเจอ ทำเวรทำกรรมอะไรไว้กับ